สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับผม Ann Aphichat Channel ที่ช่อง Ann Aphichat Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็น วิดีโอสั้นๆนะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปรับวัคซีนเข็มแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเป็นเข็มแรกของผมนะครับ ที่ ผมไม่ต้องนัดเลยนะครับว่าผมจะเดินเข้าไปแล้วเขาสามารถฉีดให้เราได้ไหมเพราะว่าเราก็ได้ยินมาเหมือนกันครับว่าไม่ต้องนัดเลย เข้าไปฉีดได้เลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเจอที่ จะรับวัคซีนละเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
โอเคครับนี่คือที่แรกที่เราจะเดินเข้าไปถามนะครับ เรามาดูกันว่าเขาจะรับไหม ครับผมสาขานี้ก็สามารถฉีดได้เลยนะครับแต่ว่ามีของมาเดอร์นานะครับแต่ก็เราก็จะมาตามหาของไฟเซอร์กันนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นappointment request นะครับแต่ว่าเราจะลองเข้าไปดูว่าเขาจะให้เรา ฉีดเลยไหม ครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ในนี้เขาก็เขียนว่าไม่ต้องนัดนะครับแล้วก็นั่นเลยเดี๋ยวผมยืนรอคิว สักครู่นะครับ ครับผมสาขานี้เขาบอกว่ามีคนจองเต็มแล้วนะฮะ เราก็ต้องไปที่สาขาอื่นครับผม เขาก็บอกว่าที่จริงก็ไม่ต้องนัดก็ได้นะครับแต่ว่าเหมือนประมาณว่า มันขึ้นอยู่กับแต่ละสาขาเนาะ ถ้าสาขานี้โอเคนัดคนนัดเต็มแล้วก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีใคร show up หรือว่าไม่มีใครมา วัคซีนเขาก็จะเหลือแล้วก็ถึงจะสามารถฉีดได้ให้กับคนที่ walk in หรือว่าเดินเข้ามาที่ไม่ต้องมี นัดหมายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปอีกสาขาหนึ่งฮะ ค่อนข้างจะไกล น่าดูเดี๋ยวผมต้องขับรถแล้วครับผม เดี๋ยวไปตามไปดูสาขานู้นเลย เนาะ
มาถึงที่จุดหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับ รอคิวนะครับ หมายถึงว่าที่จริง ก็สามารถเข้าไปฉีดรับวัคซีนได้เลยโดยไม่ต้องนัด แต่ว่าก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหน่วยแต่ละหน่วยที่เขาตั้งหน่วยอะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปตาม pharmacy หรือว่าร้านขายยาเนี่ยเราต้อง appointment นะครับ ตามที่ผมเช็คมาเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ ถ้าเราจะขับรถไปตามหน่วยต่างๆ ที่เขา เปิดหรือว่ารับฉีดเนี่ยก็จะค่อนข้างไกลหน่อย ผมก็เลย appointment แต่ว่า appointment ก็ไม่นานครับไอ้ที่ร้านขายยาใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เราจะเข้าไปกันเนาะ ครับก็ผมเลือกไฟเซอร์นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วว่าภูมิคุ้มกันของไฟเซอร์นั้นดีกว่า ชนิดอื่นๆ ณ ปัจจุบันนะครับ ผม ก็เลยappointment ไปเลือกไฟเซอร์ไปนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูกันไปเร็ว
ครับตอนนี้ก็ผมก็เช็คอินแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ รอ เขาเรียกนะครับ ก็ยืนรออยู่ครับ ยืนรอไปฉีดเอ้ยไม่ใช่ยืนรอให้เขาเรียกไปเข้าไปฉีดนะครับ ตอนนี้ก็มีคน อยู่ข้างหน้า2คนนะครับผม ยังไงก็สักพักหนึ่งนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ รอ นี่ก็ วัดไข้อยู่นะครับ
Okay, you got it?
Yeah, I got it.
Cool. Your shot now. You're done.
Oh, done? Quick.
Yep. All right, but we're gonna have to have you wait 15 minutes.
Already. Sure.
So you can just stay right here.
Okay.
And then I'll get you your vaccine card and everything. Let me ask the pharmacist quick.
Please, thank you. ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ถามเขาอยู่ว่าผมสามารถ ฉีด เร็วสุดได้เมื่อไหร่เข็มที่2นะครับ เพราะว่าผมต้องเดินทาง กลับเมืองไทยนะครับ ก็เลย อยากจะรู้เหมือนกันครับ เขาก็ให้คำตอบมาแล้วคือผมเช็คอินเข็มที่2ผมจะต้องวันที่17ก็ สามารถฉีดได้ในวันที่13เดือนหน้ากรกฎาคมครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามนะครับ เดี๋ยวนั่งรอดูอาการอีก15นาทีครับ ครับก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นตอนนี้ก็ประมาณ10 นาทีได้แล้วครับ ก็รู้สึก แขนชานิดๆนะครับแต่ไม่เยอะนะครับแขนชานิดเดียว นะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับ ไม่มีอาการเวียนหัวไม่ได้มีอะไรเลย แต่ที่นี่ครับเวลาฉีดเราจะไม่ได้ถือป้ายว่าฉันฉีดแล้วอะไรเหมือนบ้านเรานะ <laughs> ก็เลยแบบว่า ตลกดีเหมือนกันนะ บ้านเรามีพ็อปด้วย ที่นี่ไม่มีพ็อปนะครับ ที่นี่ฉีดแป๊บเดียวนะครับผม ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ แค่ กรอกข้อมูลหรือว่าบางที่ก็อย่างที่บอกครับ เดินเข้าไปฉีดได้เลยนะครับ แค่มีบัตรประชาชน นะครับ หรือว่าไม่มีก็บอกชื่อบอกวันเกิด ก็สามารถฉีดได้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามรับชมจนถึง สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจ Facebook อภิชาติ Ann Aphichat หรือทาง YouTube นะครับ Ann Aphichat Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ